สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนหมูกาย Garden นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปของนอมนะคะ คลิปนี้นอมจะมารีวิวนะคะ พอดีนอมสั่งนะคะ เป็น คุณนายตื่นสายชนิดใบด่างมานะคะ เป็นสีเพิ่มนะคะเพื่อนๆ คุณนายตื่นสายชนิดใบด่างนะคะ พอดีของเพิ่งมาส่งนะคะ พัสดุเมื่อกี้เพิ่งเปิดกล่องนะคะ ก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าลักษณะของ กิ่งพันธุ์นะคะ ในช่วงหน้าฝนนะคะเพื่อนๆ กิ่งพันธุ์ในช่วงหน้าฝนเนี่ยลักษณะ ที่เราจะได้รับนะคะ หลังจากที่เปิดกล่องขึ้นมาเนี่ยเราจะได้รับกิ่งพันธุ์ประมาณไหนนะคะ กิ่งพันธุ์ที่เราได้รับนะคะ จะขึ้นอยู่กับ สภาพอากาศนะคะเพื่อนๆ สภาพอากาศยิ่งช่วงไหนที่เป็นหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใบเขาจะหลุดร่วงค่อนข้างเยอะนะคะ เวลาที่เป็นถึงมือลูกค้าเราจะจัดส่งประมาณเขาจะอยู่ในกล่องประมาณ 2-3 วันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ช่วงหน้าฝนนะคะ จะเกิดปัญหามากกว่าช่วงหน้าแล้ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าใบเขาจะหลุดร่วงนะคะ แล้วก็เขาจะค่อนข้าง เป็นพืชอิ่มน้ำนะคะเพื่อนๆ พอเขาอยู่ในกล่องเนี่ยประมาณ 2-3 วันเนี่ยเขาจะคายน้ำออก แล้วก็ ผลัดใบนะคะ ผลัดใบออก พอผลัดใบออกรวมกับการคายน้ำในกล่องแล้วเนี่ย ใบเขาจะฉ่ำๆแฉะๆแบบนี้นะคะ ใบเขาจะออกเป็นช้ำแล้วก็จนถึงขั้นใบเน่าแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือลักษณะปกติเลยที่น้องไม่ได้ตกใจอะไร เพราะว่าน้องสั่งมาตั้งแต่ทำสวนมาก็คือเวลาที่เราได้รับกิ่งพันธุ์คือเป็นแบบนี้ โดยตลอดในช่วงหน้าฝนนะคะเพื่อนๆ ในช่วงหน้าฝนเนี่ยคือทางสวนเนี่ยน้องก็จะพยายามนะคะ ในการที่จะผึ่งกิ่งพันธุ์นะคะ ตากพัดลมให้พยายามแห้งให้มากที่สุดนะคะ แต่ว่าในความแห้งมากที่สุดเนี่ยในหน้าฝนเนี่ยเขาอิ่มน้ำเขาดูดน้ำเข้าไปในลำต้นในใบแล้วเรียบร้อยนะคะ เวลาที่เราส่งอาจจะมีใบหลุดร่วง หรือว่าใบช้ำเกิดขึ้นได้เปอร์เซ็นต์เยอะมากๆในช่วงหน้าฝนนะคะ เพราะฉะนั้นการรับกิ่งพันธุ์ในช่วงหน้าฝนแล้วเป็นลักษณะแบบนี้คือลักษณะปกตินะคะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นลักษณะปกติ เขาจะผลัดใบออกนะคะ เขาอยู่ในกล่องเขาโดนอุณหภูมิที่ค่อนข้างร้อน แล้วก็ผลัดใบออกแล้วก็คายน้ำนะคะ แต่ว่าปลายยอดเห็นไหมคะ ปลายยอดยังสดอยู่นะคะเพื่อนๆ คุณนายตื่นสายเนี่ยถึงแม้ไม่มีใบเลยสักกิ่งนะคะ ถึงแม้ไม่มีใบเลยสักใบเดียว ก็สามารถปลูกติดได้ปกติถ้ากิ่งพันธุ์ไม่เน่านะคะ อันนี้ก็คือกิ่งพันธุ์เขาก็ยังสดอยู่นะคะ ยังไม่มีเน่านะคะ วิธีการที่เราจะทำนะคะ หลังจากที่เราได้กิ่งพันธุ์ แกะกิ่งพันธุ์ออกมาแล้วจากกล่องนะคะ อันนี้ก็คือกล่องเนาะ เห็นไหมคะ อันนี้คือกล่องที่นอมเพิ่งแกะเมื่อกี้นะคะ นี่เห็นไหมมันก็จะมีใบ หลุดร่วงแล้วก็มีการคายน้ำนะคะ เป็นเงาเงาน้ำเปียกอยู่แบบนี้นะคะ เป็นการคายน้ำของต้นพันธุ์คุณนายตื่นสายนะคะ อันนี้เป็นชื่อของนอมแต่ว่านอมปิดชื่อสวนเอาไว้นะคะ นี่เขาก็จะมีการคายกิ่งพันธุ์นะคะ ออก คายน้ำออกมาแบบนี้ แล้วก็มีความช้ำแบบนี้คือเรื่องปกติเลยนะคะ วิธีการทำก็คือ นำกิ่งพันธุ์ขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ สลัดเอาใบร่วงค่ะ สลัดเอาใบร่วงออกให้หมดนะคะ สลัดออกแบบนี้นะคะ สลัดเอาใบร่วงออกให้หมดเลย แล้วก็จุ่มน้ำนะคะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ให้จุ่มน้ำแต่ถ้าใบไม่ได้เน่านะคะ เพื่อนๆไม่ต้องจุ่มน้ำนะคะ แค่สลัดใบออกแล้ววางผึ่งไว้ได้เลยนะคะ แต่อันนี้คือใบเขาเริ่มเน่าแล้วนะคะ ใบเขาเริ่มมีใบเน่าแล้ว เราก็ล้างกิ่งพันธุ์ให้สะอาดเลยนะคะ ล้างกิ่งพันธุ์ให้สะอาดแบบนี้ เห็นไหมคะ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะคะ นี่ เห็นไหม นี่เห็นไหมคะ เราล้างใบที่หลุดร่วงออกแบบนี้ อาจจะมืดย้อนแสงหน่อยนะคะเพื่อนๆ นี่พอเราล้างกิ่งพันธุ์แล้วเห็นไหมคะ กิ่งพันธุ์เนี่ยก็คือสะอาดและแบบนี้นะคะ ล้างสะบัดสะบัดออกแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ผึ่งเอาไว้นะคะ ไม่ต้องให้โดนน้ำแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็คือผึ่งเอาไว้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ให้กิ่งพันธุ์เขาแห้งนะคะ ให้กิ่งพันธุ์เขาแห้งก่อน ย้อนแสง เห็นไหมคะ นี่คือกิ่งพันธุ์ที่นำล้างน้ำแล้วสลัดออกแค่แป๊บเดียวเองนะคะ สลัดออก สังเกตไหมคะว่ากิ่งพันธุ์เขาไม่ได้เน่านะคะในส่วนของลำต้นไม่ได้เน่านะคะ แต่ว่าเพียงแค่ใบเขาหลุดร่วงแล้วเขาเกิดช้ำน้ำแค่นั้นเองนะคะ นี่สลัดออกเลย เหลือปลายยอดแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไป ผึ่งลมก่อนนะคะ ผึ่งลมให้กิ่งพันธุ์เราแห้งสนิทก่อน แล้วก็นำไปปลูกต่อได้เลย ไม่มีปัญหานะคะ ติดตาเขาจะ แตกแขนงออกตามข้อใบเหมือนเดิมนะคะ ใบไหนที่หลุดเขาก็จะแตกแขนงออกมาใหม่นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เห็นไหมคะ กิ่งพันธุ์ไม่ได้เน่านะคะเพื่อนๆแต่เพียงแค่ว่าเขาสลัดใบนะคะ แล้วก็มีการคายน้ำนะคะ นี่ เห็นไหมคะ กิ่งพันธุ์เขาก็ยังดูดีสวยงามอยู่เลยนะคะ สลัดออกแบบนี้แล้วก็ผึ่งให้แห้งก่อนแล้วนำไปปลูกต่อได้เลยนะคะ ยิ่งปลูกไวนะคะ การฟื้นตัวของลำของต้นไม้เนี่ยยิ่งไวขึ้นนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นำรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ